ทุนหรือทำทุกอย่างที่ไม่ใช้สารเคมีเนี่ยก็เพื่อตัวเราเองด้วยครับคือความปลอดภัยของตัวเราเองพี่น้องเราส่วนผลที่จะได้คือประเทศของเรานะครับ
ค่ะ
พี่สุธรรมฮะ
สิ่งที่จะฝากก็คือ เราคงต้องมองที่ตัวเราเอง แล้วเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเองก่อน
อืม
ทำให้ตัวเองเราประสบความสำเร็จ
ค่ะ
แล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็จะตามมาเองไม่ต้องตั้งเป็นศาสดาเป็นผู้สอนอะไรเพียงแต่ว่าทำเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างให้เห็น
ค่ะ
อืม
แล้วสอนวิธีคิดนะครับไม่ใช่สอนวิธีทำครับขอบคุณครับ
อืมครับท่านอาจารย์บำเพ็ญนะขอทิ้งท้ายนิดนึงสำหรับหมอดิน
ค่ะ
ครับ
อาสาทุกท่านครับ
ผมว่าตอนนี้เราไม่ต้อง เราใช้หลักในหลวงที่ว่าเนี่ยแหละครับในหลวงพูดไว้ในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับสองเงื่อนไขต้องสร้างให้เกิดก่อนไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามจะบริหารงานจะผลิตหรือการตลาดก็ตามเงื่อนไขที่หนึ่งคือเรื่องความรู้ต้องมาก่อนแสวงหาความรู้สร้างความรู้เรียนรู้ทดลอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วอันที่สองคือความรู้เหล่านั้นท่านก็บอกว่าต้องกำกับด้วยคุณธรรม
อืม
ถ้าความรู้ไม่มีคุณธรรมมันก็จะเอาเปรียบคนอื่นแล้วก็เป็นความรู้ที่เห็นแก่ตัวแล้วเป็นความรู้ที่ทำลายชาติทำลายโลกนะครับเพราะฉะนั้นความรู้ต้องกำกับด้วยคุณธรรมสองเงื่อนไขต้องมาก่อนนะครับเมื่อเงื่อนไขมันมาแล้วเราจะรู้ว่าเราควรจะทำอะไรด้วยความพอประมาณหรือเปล่าทำอะไรด้วยความมีเหตุมีผลอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรด้วยการที่จะมีภูมิคุ้มกันหรือพูดง่ายๆคือในเรื่องของความเสี่ยงให้น้อยที่สุดนะครับแล้วก็เราจะคิดออกว่าควรต้องทำอะไรนี่คือหลักสำคัญจับตรงนี้ให้มั่นนะครับแล้วก็ใช้หลักตรงนี้นะครับไปคิดเรื่องตลาดคิดเรื่องการผลิตคิดเรื่องการบริหารกลุ่มองค์กรไปคิดเรื่องของการที่จะบริหารงานท้องถิ่นได้หมดนะครับเพราะว่าเป็นหลักคิดที่อยู่ที่เราจะแปลงลงสู่รูปธรรมของการปฏิบัติด้วยตัวคุณเองนะครับท่านสอนให้เราคิดท่านมีหลักคิดให้แล้วว่าเราจะอยู่ในโลกของการแข่งขันและก็โลกการเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างไรสำคัญที่สุดก็คือการพึ่งตนเองแล้วก็มีความสุขในที่สุดขอบคุณครับ
ค่ะ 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 ก็ถือว่าเป็นข้อคิดดีๆ แต่ว่านั่นแหละยังไม่หมดแค่นี้
หืม
ค่ะมีพี่สมพรค่ะเจ้าหน้าที่จากกรมพัฒนาที่ดินก็
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมที่จะชี้แจงให้เราได้ทราบเรียนเชิญค่ะ
อ๋อ นะเอาเชิญครับ
ผมอยากมองอย่างนี้มองจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนน่ะ ว่าจะวางแผนยังไงเพราะว่าวันนี้เจอปัญหาแล้ว เรื่องข้าวมาแล้ว ยางพาราตามมาแล้ว ผมพอดีผมเป็นหน่วยราชการเนี่ยผมคิดว่า เราจะแก้ปัญหาพืชเป็นลายพืชนี่ทั้งหมดเลยเหรอ เดี๋ยวตามมาก็มันสำปะหลัง เดี๋ยวตามมาก็อ้อย เดี๋ยวลำไยเดี๋ยวลิ้นจี่เดี๋ยวหัวหอมเดี๋ยวอะไรเต็มไปหมดเลย เฮ้ยผมว่ามันไม่ถูกทางแล้วล่ะ แก้อย่างนี้ไม่ถูกทางแล้วล่ะ มันต้องแก้จากข้างล่างขึ้นมาข้างบน ถ้าข้างล่างลองทำแผนแม่บทลงมา แล้วเรามาต่อจิ๊กซอว์แต่ละตำบลดู นะผมไปที่ออสเตรเลียเนี่ย ยี่สิบกว่าปีแล้ว นะครับยี่สิบกว่าปีแล้ว ออสเตรเลียมีชาย ชายทะเลกับ กับภูเขามันเป็นเอ่ออบตกันสองอันไอ้อบตข้างบนก็บอกว่า เฮ้ยข้างล่างส่งเงินมามามาช่วยหน่อยดิ ถ้าไม่ช่วยเงี้ยป่าไม้ข้างบนผมตัดอยู่แล้ว ไอ้ข้างล่างก็บอกอย่าตัดนะเพราะถ้าตัดเดี๋ยวน้ำมันลงทะเลแล้วมันทำให้ขุ่นมัวจับปลาไม่ได้ สองอบตไม่คุยกัน เจ๊งทั้งคู่ มันติดกันไง นะครับคราวนี้เวลาถ้าเรามีจิ๊กซอว์ของแผนในในแต่ละหมู่บ้านหรือตำบลเนี่ยแล้วมาต่อเป็นแผนใหญ่ๆกัน จะเห็นภาพแล้วก็พัฒนาได้ถูกทางผมว่า วันนี้เนี่ยผมอยากเอาให้ข้างล่างขึ้นไปข้างบน ให้ฐานพีระมิดไปข้างบน ไม่อยากเอาข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะพอดีปีหน้าผมก็เสียละ ผมพูดได้เต็มที่เลย นะครับ เพราะว่าอะไรไหมฮะเพราะว่า ความที่ มองไม่เห็นกันเนี่ย มันมีเส้นมือมองไม่เห็นกัน ทำให้รัฐบาลหรือข้าราชการก็พัฒนาลำบาก เพราะว่าข้อมูลที่ส่งไปเนี่ยคนละเรื่องเลย เรารับรับความจริงอยู่อย่างนะ อันนี้พูดถึงความจริงเลยนะ เรื่องข้าวเนี่ย รัฐบาลประกาศครั้งแรกว่ารับ
ค่ะ
วันนี้คิดว่าหมอดินอาสาหลายๆท่านนะครับก็คงจะได้รับมุมมองนะฮะบางครั้งอาจจะไม่ค่อยได้มองในบางมุมนะฮะ
ค่ะ
เหมือนผมมันบังอยู่ทำไมพอเปิดปุ๊บเห็นเลย
ค่ะ
ก็ขอขอบพระคุณนะฮะท่านอาจารย์บำเพ็ญ
ค่ะ
ที่มาชี้มุมมองนะฮะในการที่เราจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเข้มแข็ง
ค่ะ
ไม่ใช่เดินง่อยเปลี้ยเสียขาไปสู้กับเขาเนี่ยนะ
<chuckles> จะสู้ไหวไหมล่ะนั่นน่ะ
ยังไงยังไงก็โดนเขาทุบนะถึงแม้ว่าวันนี้ยังไม่เปิดเนี่ยเวียดนามก็จ้องจะทุบเรา
ค่ะ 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 อืม
พม่ามีข้าวหอมที่ถือว่าชนะเลิศเมื่อปีที่ผ่านมาก็จ้องจะทุบเรานะฮะ
จ้องมานานค่ะ
เออทำอย่างไรเราถึงจะยกกาดป้องกันตัวเองอย่างเข้มแข็ง
ค่ะ
คิดว่าหมอดินอาสาทุกท่านที่มาในวันนี้เนี่ยแหละคือโล่
ค่ะ
นะหรือว่าวัคซีนที่จะไปสร้างภูมิคุ้มกันคนในหมู่บ้าน
ค่ะ
ให้มีความเข้มแข็งนะครับและนอกจากนั้นพี่สุธรรมซึ่งเป็นแบบอย่างแล้วก็สร้างคนที่ด้อย
ค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรมีโฉนดที่ไม่ควรจะอ่ยู่อ่ะ
คนที ใช่เคยมีหนี้มีสิน
ให้กลับมาอยู่ซะ
ค่ะ
นะก็ขอขอบคุณพี่สุธรรม
ค่ะ
พี่กำพลเองนะฮะเป็นคนที่เปิดมุมมองว่าเอ๊ะขายข้าวเปลือกนะฮะ ก็ต้องรอเวลารัฐบาลจะเอาไงวะนะ
บอกว่าไม่สนจำนำข้าว
ขาย ขายพันธุ์ข้าวปลูกซะดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะขายพันธุ์ข้าวปลูกก็มีปัญหาโน่นปัญหานี่เพราะเป็นต้นกล้าซะเลยนะฮะ
อืม
น่าจะดีกว่านะครับนี่ก็คือมุมมองของหมอดินอาสาซึ่งเป็นตัวอย่างร้ายท่านอาจจะทำดีกว่าพี่สุธรรมหรือว่าพี่กำพลแต่ว่าไม่เปิดเผยตัวอันนี้ก็ขอให้ท่านเปิดเถอะนะฮะเราจะได้นะครับก้าวไกลไปด้วยกันนะกับกรมพัฒนาที่ดินนะครับด้วยความมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งแล้วยั่งยืนด้วย
ค่ะ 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 วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทั้งสามท่านนะคะขอบพระคุณอาจารย์บำเพ็ญ
ครับ
ขอบคุณหมอดินสุธรรม และขอบคุณหมอดินกำพลเป็นอย่างสูงค่ะ ที่มาให้คำแนะนำดีๆวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สำหรับการเสวนานะในช่วงเช้าก็ หมดหัวข้อ
หมดเวลาลงแล้วค่ะ
นะลงตรงนี้